สวัสดีค่ะ วันนี้น้องทิพย์มาทำอะไรตรงนี้ที่รกๆร้างๆแบบนี้นะคะ คือน้องทิพย์จะมาเก็บตองนะคะ ตองที่เอาไปทำเมนูปลานะคะ เมื่อวานน้องทิพย์ได้ไปซื้อปลาที่ป้าเขา ไปซ่อนเนาะเขาไป ช่อนไปตักปลามานะคะ วันนั้นนะคะ เมื่อวานนะคะ น้องทิพย์ได้ไปซื้อปลาเล็กๆน้อยๆมา น้องทิพย์ก็คิดได้เมนูหนึ่งว่าอยากจะทำเมนูนี้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้น้องทิพย์ก็ตอนเช้านี้น้องทิพย์ก็จะเอาตองไปทำเมนูปลาอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก็จะชื่อปลาก็ชื่อปลาแอปนะคะ เดี๋ยวจะมีส่วนผสมอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้น้องทิพย์มาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยจะไปเก็บตองตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ นี่นะคะ ตองตรงนี้ก็มันก็ขึ้นเองนะคะ เราก็เลยมาตัด เราก็เลยจะเอาตองนี้ไปทำนะคะ ตองนี้มันจะได้กลิ่นหอมกว่าตองกล้วยนะคะ อันนี้แหละ ทุกครั้งที่เขาจะทำปลาแอปที่ น้องทิพย์จะทำเนี่ย เขาจะเอาตองแบบนี้นะคะ ที่จะไปทำปลาแอปนะคะ ตองนี้มันจะ กลิ่นมันเป็นธรรมชาติของในตัวกลิ่นนะคะ ปลานี่ถ้าเราจะทำปลาแอปหรือปลาอะไรนะคะ เราจะเอาตอง ยังไงก็ได้นะคะ แต่ก็มันก็จะมีกลิ่นแต่ละตองเนาะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ กลิ่นมันก็จะไม่คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าวิธีทำมันก็จะทำเหมือนกันนั่นแหละ แต่เราอยากจะเอาตองไหนทำก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้น้องทิพย์ก็จะมาเอาตอง อันนี้เราจะเรียกว่า ตองต้องเซ่นะคะ ภาษาไทยนะคะ ตองต้องเซ่ ภาษาไทยจะเรียกตองอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปดูเมนูกันนะคะ ที่บ้านน้องทิพย์นะคะ ตอนนี้น้องทิพย์มาเก็บที่ นี่ ไร่ไม่ใช่สวนล้างนี้นะคะ ดูดิ สวนล้าง บ้านร้างนะคะ บ้านร้าง แล้วก็มี ต้นอันนี้ ต้นมะละกอนะคะ ต้นมะละกอนี่ เรา อยากกินก็ เด็ดได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะกินอะไรมันไง บางคนก็จะรอให้มันสุกก่อนนะคะ อันนี้กิน ได้อยู่นะคะ แต่ทำส้มตำส้มอะไรก็ทำได้อยู่ แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีเยอะ นี่แล้วก็เยอะมากเลยนะคะ อันนี้น้องทิพย์จะเก็บตรงนี้ไปอีกนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า อิ่มคิมนะคะ ใบแมงลักนะคะ นี่ใบแมงลัก เอาไปใส่ปลาด้วยนะคะ อันนี้ใบแมงลักใส่ปลานี่หอมมากเลยนะคะพี่ๆทุกคน เอาไปนิดนึง ตรงนี้มันเกิดขึ้นเองนะคะ แค่เอาเมล็ดมันมาบานแบบเนี้ย มันก็เกิดขึ้นเองเลยนะคะ เป็นออกตามธรรมชาติเลยนะคะ ถ้าช่วงฤดู หนาวอ่ะ มันไม่มีนะคะ ฤดูหนาวนี่ตรงนี้แบบแห้งแล้งหมดเลยนะคะ จะไม่มีนะคะ ฤดูหนาว ก็ช่วงฤดู ร้อนกับฤดูฝนนี่แหละ ที่จะเกิดขึ้นเยอะนะคะ อันนี้ก็ถ้า นี่ก็เกิดขึ้นทุกๆปีนะคะ ถ้ามันมีต้นอยู่ตรงนี้อ่ะ แมงมะลัก แล้วก็ตะไคร้อีกนะคะ ตะไคร้อยู่ตรงนี้เอง เก็บกินตรงนี้ได้เลยนะคะ เก็บแล้วก็มันก็หน่อขึ้นมาเองนะ ตะไคร้ที่เมื่อวันก่อนน้องหอมพองกับน้องทิพย์มาเก็บอ่ะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เนี่ย เราต้องเอาโล่นี้กั้นไว้ก่อนเพราะว่าอะไรนะ อันนี้มันเยอะ ไก่มันเยอะนะคะ โอเค เอาแค่ต้นเดียว เอาแค่ขาเดียวก็พอนะคะ เรียบร้อย ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำอาหารกันนะคะ ค่ะ ส่วนผสมมันก็มีแบบกระเทียมพริกนะคะ อันนี้ตำด้วยกันเลยนะคะ กระเทียมกับพริกนะคะ อันนี้เป็นปลาแอบแบบบ้านๆนะคะ แบบไม่ปรุงแต่ง มันเป็นแบบสมัยโบราณเนาะ หายังไงใส่ได้ก็ใส่ไป ก็มีแต่กระเทียมพริกแล้วก็ ผักหอมใส่นู่นนี่นั่นนะ ไม่มีเครื่องปรุงเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ ก็ ทำกินได้ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับอาหารของเชียงตุงนะคะ แบบ ทำแบบง่ายมากเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบพิถีพิถันอะไรนะคะ อาหารเชียงตุงพี่ๆหลายคนถ้า ติดตามน้องทิพย์แล้วก็ถ้าได้ดูคลิปน้องทิพย์ทำกับข้าวนะ มันไม่มีอะไรผสมแบบเยอะแยะพิถีพิถันแบบอะไร ขั้นตอนอย่างนู้นอย่างนี้แบบเยอะแยะเนาะ มันจะไม่เหมือนอาหารต่างถิ่นเนาะ อันนี้ก็แบบง่ายๆเอง บางทีแกงผักกาดก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่ เกลือผงชูรสแล้วก็ ใส่ขิง กระเทียมหอมแดงพริก แล้วก็มีถั่วเน่าอย่างเนี้ยง่ายๆเอง ถ้าทำ อันนี้ก็นะคะ ถ้าทำแกงผักกาดก็ง่ายๆเองเชียงตุงเรามันอาหารไม่มีหลากหลายนะคะ มันจะเป็นอาหารแบบง่ายๆพื้นๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องทิพย์จัดเครื่องอะไรมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปลาเมื่อวานนะคะ ที่น้องทิพย์ซื้อมานะคะ ตอนนี้น้องทิพย์จัดเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะมาผสมนะคะ เมื่อกี้น้องทิพย์ตำพริกกับกระเทียมไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็พริกกับกระเทียมมาใส่เลยนะคะ ขั้นตอนไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ง่ายๆเองนะคะ แล้วก็อร่อยสุดๆด้วยนะคะ ทำกินแบบ
ปลาเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทำปลาแอบแบบนี้อร่อยมากปลาแอบนะคะเราจะเรียกว่าปลาแอบนะคะ นี่ ผสมมาแล้วก็มีเมื่อกี้เราที่ไปเอาตะไคร้กับหอมในไวแมงลักมานะคะก็ใส่เลยนะคะใส่เข้าไปหมดเลยนะคะ ตะไคร้นะคะตะไคร้เราก็จะซอยแบบไม่ค่อยละเอียดนะคะซอยแบบหยาบๆหน่อยนะคะ ตะไคร้นี่เพราะว่าเพื่อที่จะช่วยให้มันกลิ่นหอมเนาะไม่มีคาวปลานะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะนิดนึง เกลือนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันหอยอยู่นะคะ ใส่น้ำมันหอยไปเลยค่ะ นะคะแล้วก็ ใส่ผงโนอะไรนะรสดีไปอีกนิดนึงนะคะ น้ำมันอีกนิดนึง ใส่น้ำมัน โอเค ทีนี้เราก็คลุกเคล้าช่วยกันเลยนะคะ
โอเคเลยค่ะพริกก็ครบเกลือน้ำปลา ผงชูรสก็ เข้ากันดีมากเลยนะคะใส่ครั้งหนึ่งเองนะคะทีนี้น้องทิพย์ก็จะมา ทำการห่อนะคะ วิธีห่อน้องทิพย์นะคะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ นี่เยอะเลย ห่อเลยค่ะ ห่อตามสภาพตองที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเอาตองมามัด ยาไปแอป ยัง กระวิ่งนะ ที่กระวิ่งเหรอ กระวิ่งก็ไปเลย กระชิบน้ำนมนะ อันนั้นฉันมา ได้เหรอ นอนกัน นี่ไปกูแล้วเนาะ นี่นะคะ จะเอาตองมัดก่อน ตอกเอาตองมัด ตอกที่น้องทิพย์ดำๆเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เปื้อนอะไรนะคะมันเป็นเพราะที่น้องทิพย์เอาย่างขาไว้นะคะย่างขาก็แปลว่าเราเอาไว้บนข้างบนอ่ะเพราะว่าควันมันก็จะไปเขาเรียกว่าอะไรควันมันก็จะไป โดนไม้อ่ะไม้มันก็จะคำนะคำเป็นปี2ปีเลยนะมันจะไม่มีมอดไม่มีอะไรมากินนะคะถ้าบุงหรือเป็ดหรืออะไรนะที่แบบ มันไม่ถึงอ่ะไม่ต้องต่อกันนะ ถ้าเป็นสิ่งที่ทำมาจากไม้นะคะคนเฒ่าคนแก่ส่วนมากเขาก็จะทำแบบที่บนไว้บนที่เตาไฟอ่ะแล้วก็เอาไปลมกันแบบเนี้ยเพราะเพื่อที่จะให้มัน เพื่อที่จะให้แบบ นี่ มาก่อน เพื่อที่จะไม่ให้แมลงหรือมดหรืออะไรปกหรืออะไรเข้าไปแบบข้างในเนาะจะเป็นประมาณนี้นะคะคนเฒ่าคนแก่ก็มี อะไรนะมีปัญญาของสมัยโบราณอยู่เนาะ นี่ เรียบร้อย โอเคเรียบร้อย พร้อมย่างนะคะ นี่น้องที่ใส่ไฟ โครงทั้งหนึ่งข้างบนมันอะ สองอันนะคะ โอ้ย ใส่ไว้สองอันเลยนะคะ ให้มันแบบ แบบนี้นะคะ ก็ ทีนี้ก็ อุณหภูมิมันคงที่นะคะ มันไม่ร้อนเกิน มันไม่ร้อนเกิน มันคงที่ทุกอย่างนะคะ ถ้าเราใส่เตาด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราน้องทิพย์ทำปลาแอปนะคะ เดี๋ยวก็เรามาดูหน้าตา ก็พลิกไปพลิกมานะคะ ก็ จี่แล้วก็ย่างแล้วก็มันคือหมกเตานะคะพลิกไปพลิกมาก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพเดี๋ยวมาดูหน้าตานะคะ สภาพอย่าพูดว่าสภาพเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของปลาแอปของน้องทิพย์นะคะ จะออกมาเป็นยังไงนะคะ จะอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ตอนนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็ ดูปลานะคะ ดูดิคะ ที่น้องทิพย์ทำเมื่อกี้อะ รู้สึกแบบ สุกหรือยังเอ่ย น่าจะสุกแล้ว น้องทิพย์ขอเอาไป แกะก่อนนะคะพี่ทุกคน โอ้แกะแบบธรรมชาติเลย มันจะมีขี้ฝุ่นนิดนึงนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ มันไม่เข้าถึงข้างในหรอกค่ะพี่ๆทุกคน เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องนะคะ ตั้งกล้องดูข้างในมันดีกว่านะคะ ว่าจะสุกไหมนะคะ นี่นะคะพี่ทุกคน มาดูกัน มาเบิ่งกันนะคะ ขอตอนนิดนึง สุกหรือยังเจ้า ขอชิมก่อนนะคะว่ามันสุกหรือยัง ถ้าไม่สุกก็ต้องไปใส่ถ่านอีก นี่ นี่มันเป็นประมาณนี้ อร่อย นี่นะคะ มา ถือว่าสุกแล้วนะคะ ถือว่าโอเคแล้วนะคะพี่ๆทุกคน ตอนนี้ก็ขอกินข้าวกันนะคะ โอเคค่ะ พี่ๆทุกคน วันนี้น้องทิพย์ก็ทำเมนูไปเอาปลาที่แบบไปซื้อ กว่าเขาจะได้มา1ตัวหรือ2ตัวนะคะ มันก็ยากเย็นลำบากแสนยากลำบากมากเลยนะคะ พี่ๆทุกคน แล้วก็ดูมือที่น้องทิพย์ได้ถ่ายทำเนาะ เขาเอาตั้งบางคนนะ เอาตั้งแต่เช้าถึงจนบ่ายจนเย็นเนี่ย เขาเอาไปเรื่อยๆนะ ได้เท่าไหร่ก็เอาไปขายนะคะ ก็ได้พันสองพันเนี่ย ถือว่าได้เยอะมากแล้วนะคะ เงินอะ มือเขาก็ลั่นหมดเลยนะคะ แบบมันโดนน้ำเยอะมันก็ลั่นเนาะ ประมาณนั้นเลยนะคะ น้องทิพย์ก็เลยแบบไปช่วย ยายเขานะคะ ไปช่วยยายเขามา แล้วก็มาทำเมนูปลาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ถึงแม้มันเป็นปลาที่แบบ ธรรมดาธรรมดาเรามาจัดการให้มันเป็น เอาใส่องค์ทรงเครื่องมันก็เป็นปลาแบบอร่อยที่สุดแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าน้องทิพย์ทำสำเร็จแล้วนะคะ ปลาแบบนี้นะคะ น้องทิพย์ก็ได้เอาปลานี้มาทำเลี้ยงพ่อเลี้ยงหลานนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ พี่ๆทุกคนก็ตอนนี้ น้องทิพย์ก็ฝากช่องของน้องหอมพองด้วยนะคะ ฝากไปติดตามน้องเยอะๆด้วยนะคะ ตอนนี้น้องก็เพิ่งทำมาเรื่อยๆก็ได้น้องทิพย์เป็นคนสอนเป็นคนช่วยตั้ง เขาเรียกว่าอะไร ตั้งชื่อตั้งนู่นตั้งนี่เนาะ น้องทิพย์ว่าเป็นคนทำให้น้องเขาไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ ให้น้องเติบโตแบบช่วยๆกันดู ให้จบนะคะ แบบให้น้องแบบมีแบบ ชั่วโมงการดูผ่านเดียวๆนะคะ เราจะได้ไปด้วยกัน2คนนะคะ แล้วก็จะไม่ไปไหน จะไม่ห่างกันเลยนะคะ จะไม่ห่างก็ไม่ใช่ เราอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะคะ ถึงแม้เราไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าบางทีน้องหอมพองก็ไม่ว่างเนาะ บางทีน้องหอมพองว่างที่บ้านของน้องก็ถ่ายคลิปที่บ้านนะคะ แต่ว่าน้องทิพย์ก็ตามสไตล์ของน้องทิพย์แหละ น้องทิพย์เป็นมีคนประสบการณ์เยอะเนาะ น้องทิพย์ก็จะออกไปทำนู่นทำนี่ บ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ แล้วก็ปลาแบบนี้นะคะ ถ้าอยากกินนะคะ ก็ทำตามได้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ